สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลแบบคำนวณ BMI ด้วยนะคะ ยี่ห้อ TANITA รุ่น hd-325 ตัวเครื่องนะคะเขาจะมีปุ่มให้กดเป็นโปรแกรมทั้งหมด 5 โปรแกรมนะคะ โดยโปรแกรมนี้เราจะเซตส่วนสูงใส่ไว้นะคะ แล้วก็มีปุ่มเซตปุ่มเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเนาะ มีจอให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัวใส่ถ่านเนาะ ใส่ถ่านทั้งหมด 4 ก้อน 2A ตัวนี้เลือกหน่วยของเครื่องวัดนะคะ ว่าจะชั่งเป็นหน่วยไหนเป็นกิโลหรือเป็นปอนด์นะคะ
ค่ะวิธีการใช้นะคะ เริ่มต้นนะคะ จอมืดอยู่ถูกไหมตอนนี้เราต้องมากดตรงที่ใช้ที่เท้าได้นะคะ ตรงที่เลข5นะคะ มันก็จะขึ้นน้ำหนักให้เราพร้อมชั่งน้ำหนักได้เลยเนาะลองชั่งดู อันนี้ชั่งน้ำหนักรอให้มันดังเสียงติ๊ดอันนี้คือออกได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นทั้งน้ำหนักและ BMI ขึ้นมาเนาะอันนี้คือ BMI นะคะ BMI นี่คือน้ำหนัก คราวนี้เราอยากรู้ว่าเราต้องการ เซต